นานมาแล้ว มีหญิงม่ายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับลูกชายสองคน นางเป็นคนที่ยากจนมาก จึงเลี้ยงดูลูกชายคนเดียวนั้นอย่างอดๆอยากๆแต่ละวันที่ผ่านไป นางก็เฝ้าคิดฝัน ว่าเมื่อไหร่นางจะสุขสบายเหมือนคนอื่นเสียที นางจึงเอาแต่พร่ำสอนบุตรชายเพียงคนเดียวอยู่ทุกวัน ว่าให้หาทางทำให้ชีวิตของแม่สุขสบายโดยเร็ว เพราะนางนั้นทำงานหนักทุกวัน จนร่างกายเริ่มอ่อนแอลงทุกที วันหนึ่ง ผ้านุ่งที่นางนุ่งอยู่นั้นเกิดขาด นางก็เสียใจมาก และบ่นโทษโชคชะตาฟ้าดิน ที่ทำให้นางต้องลำบากถึงเพียงนี้ ฝ่ายลูกชายที่ยังเป็นเด็กน้อยอายุเพียงไม่กี่ขวบ พอได้ฟังแม่บ่นออกมา และเห็นผ้านุ่งที่ทั้งเก่าทั้งซีดของแม่ขาด เด็กน้อยก็ตั้งใจว่าจะช่วยแม่ วันรุ่งขึ้น เด็กชายก็ไปที่ร้านขายของ พอสบโอกาสที่คนขายของกำลังหยิบสินค้าให้กับลูกค้าคนหนึ่ง เขาก็ฉวยเอาเข็มเย็บผ้าและด้ายมา แล้ววิ่งอย่างรวดเร็ว หมายใจจะเอาของทั้งสองสิ่งนี้ไปให้แม่ เมื่อมาถึงบ้าน เขาก็รีบยื่นของสองสิ่งนั้นให้กับผู้เป็นแม่ เมื่อแม่ถามว่าเขาไปเอาของนี้มาจากไหน เด็กชายจึงเข้าไปกระซิบที่ข้างหูของแม่ ข้าไปหยิบมาจากร้านขายของจ้ะแม่ แทนที่แม่ของเขาจะดุด่าว่ากล่าวหรือลงโทษ กลับชื่นชมเขา ที่ช่างคิดถึงความเดือดร้อนของแม่ และหาทางช่วยเหลือแม่จนได้ เมื่อเด็กน้อยเห็นสีหน้าดีใจของผู้เป็นแม่ เขาก็รู้สึกมีความสุข ที่ไม่ได้เห็นสีหน้าอันเศร้าหมองของแม่อีกแล้ว แม่ของเขาจัดการเย็บ และซ่อมแซมผ้านุ่งที่ขาดผืนนั้น แต่ปากก็บ่นว่าโชคชะตาไปเรื่อย ว่าเป็นเพราะฟ้าดินกลั่นแกล้งนาง ถึงทำให้นางลำบากเช่นนี้ แม้ผ้าผืนนี้จะถูกซ่อมแซมแล้ว แต่มันก็ยังเก่าแก่เต็มที่ หากนางได้เสื้อและผ้าผืนใหม่ ก็คงจะมีความสุขมากกว่านี้แน่ๆพอลูกชายได้ฟังดังนั้น ก็ตั้งใจว่าจะไปหาหยิบเอาเสื้อ และผ้าถุงผืนใหม่มาให้แม่ให้ได้ เขาไม่อยากเห็นแม่มีความทุกข์ และเขาอยากเห็นสีหน้าอันมีความสุขใจของแม่อีก สองสามวันต่อมา เด็กน้อยก็ออกจากบ้าน ไปยืนดูร้านขายเสื้อผ้าในตลาด ที่วางผ้าถุงเอาไว้บนแผงมากมายหลายผืน ส่วนเสื้อก็แขวนเอาไว้ที่ราว เด็กชายไปยืนมองดูว่าจะเลือกหยิบผ้าผืนไหนไปให้แม่ดี พอเลือกได้แล้ว เขาก็อาศัยจังหวะที่แม่ค้าเผลอ จากนั้นก็เข้าไปคว้าเอาเสื้อและผ้าถุงผืนใหม่ มาม้วนเป็นชิ้นเล็กๆแล้วรีบวิ่งกลับบ้านทันที แม่ดูสิ ข้ามีอะไรมาฝากแม่ ข้ามีเสื้อตัวใหม่กับผ้าถุงผืนใหม่มาให้แม่ด้วยนะ เขาอวดแม่ด้วยความภาคภูมิใจ ฝ่ายแม่ของเด็กชาย พอเห็นเสื้อกับผ้าถุงผืนใหม่ นางก็ดีใจ เพราะไม่เคยมีเสื้อผ้าใหม่ใส่มานานหลายปีแล้ว นางดีใจจนหลงลืมไป ว่าควรจะตักเตือนลูกชาย ไม่ให้ไปขโมยของของใคร เพราะของที่เขาขโมยนั้น มีชิ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ด้วยความเห็นแก่ตัวและเห็นแก่ความสุขของตนเอง นางจึงไม่คิดจะตักเตือนเขา วันต่อมาเด็กชายก็ไปที่ตลาดอีกครั้ง คราวนี้เขาได้ยินแม่ค้าร้านเสื้อผ้า เล่าให้แม่ค้าร้านข้างเคียงฟัง ว่าเมื่อวานนี้มีเสื้อผ้าของนางหายไป ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขโมยไปกันแน่ เมื่อเด็กน้อยได้ยินคำว่าขโมยเป็นครั้งแรก ก็เลยเอากลับมาถามแม่ของเขา แม่ วันนี้ข้าได้ยินแม่ค้าร้านเสื้อผ้า ที่ข้าหยิบเสื้อกับผ้าถุงมาจากร้านของนาง นางบอกว่าคนที่หยิบเอาไปนั้นเป็นขโมย แล้วขโมยคืออะไร สิ่งที่ข้าทำ เขาเรียกว่าขโมยหรือเปล่า เมื่อแม่ของเด็กชายได้ฟัง แทนที่จะสั่งสอนลูกชาย แต่นางกลับเห็นแก่ได้ และบอกลูกชายว่าสิ่งที่เขาทำนั้น ไม่ใช่เป็นการขโมย และเขาก็ไม่ใช่ขโมยด้วย เขาแค่เป็นลูกที่ดี ที่ไปหยิบของมาจากคนมั่งมี แล้วเอาของมาให้แม่ก็เท่านั้นเอง นางบอกว่าเขาเป็นคนดี ที่คิดถึงความสุขของแม่มากกว่าเรื่องอื่น พอเด็กชายได้ฟัง เลยคิดว่าสิ่งที่ตนทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว นับตั้งแต่นั้น เขาก็ไปหยิบเอาสิ่งของจากที่ต่างๆ จากร้านค้า จากบ้านคนอื่น เพื่อเอาของเหล่านั้นมาให้กับแม่ของเขา ไม่ว่านางจะอยากได้อะไร เด็กน้อยก็ต้องรีบไปหามาให้นาง วันหนึ่ง แม่ของเขาบ่นว่าอยากกินเนื้อเค็มตากแห้ง เพราะเนื้อมีราคาแพง นางคงซื้อไม่ไหว เด็กชายก็แอบไปที่ร้านขายเนื้อ แล้วหยิบเอาเนื้อเค็มมาถึงหนึ่งกิโลกรัม เมื่อกลับมาถึงบ้าน แม่ของเขาก็เอ่ยชมเขาเสียมากมาย ว่าเขาเป็นเด็กดี ทำให้แม่ได้กินในสิ่งที่อยากกิน แม้ว่าสภาพภายนอกบ้านของเด็กชายนั้น จะไม่ได้ใหญ่โตหรือใหม่มากขึ้นกว่าเดิม แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของแม่เขา กลับสบายขึ้นมาก นางมีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ มีเนื้อหมูเนื้อไก่ และมีข้าวสวยหอมๆไว้กินทุกมื้อ ยิ่งนางมีชีวิตที่สุขสบายเท่าใด นางก็ยิ่งบอกให้ลูกของนางไปหยิบฉวยเอาของมาจากร้านค้า หรือแอบเข้าบ้านของเศรษฐีเพื่อเอาของมาให้แก่นาง วันเวลาผ่านไป จากเด็กชายเขาก็กลายเป็นหนุ่มน้อย นับวันฝีมือการหยิบฉวยของเขา ก็ยิ่งพัฒนามากขึ้นทุกที ซ้ำฝีเท้าของเขาก็ยังพัฒนามากขึ้นเช่นกัน เพราะชายหนุ่มนั้นมีฝีเท้าที่เบา สามารถแอบลักลอบเข้าบ้านเศรษฐีในหมู่บ้าน เพื่อหยิบฉวยเอาแก้วแหวนเงินทอง มาให้แม่ของเขาได้เป็นจำนวนมาก แต่พอเขาแอบขึ้นบ้านของเศรษฐี จนครบทุกหลังในหมู่บ้าน พวกชาวบ้านต่างก็มาปรึกษาหารือกัน และจัดเวรยามเพื่อคอยสอดส่องดูแลทรัพย์สินของตนให้มากขึ้น ฝ่ายแม่ของชายหนุ่มพอเห็นอย่างนั้น ก็เลยบอกให้เขาไปหากินที่เมืองอื่นบ้าง และค่อยเอาทรัพย์สินที่เขาหามาได้ กลับมาให้แก่นาง ซึ่งนางให้เหตุผลว่าหากทำเช่นนั้น ชาวบ้านจะไม่สงสัย ว่าเขาไปหาทรัพย์สินพวกนั้นมาจากไหน เพราะถ้ามีคนมาถามนาง นางก็จะบอกชาวบ้าน ว่าลูกชายไปทำงานที่ต่างเมือง และมีรายได้ดี ถึงได้มีเงินทองกลับมาให้นางครั้งละมากๆ ทำแบบนี้ดีจริงๆหรือแม่ ชายหนุ่มเอ่ยถาม และแม่ของเขาก็ตอบว่าทำแบบนี้น่ะดีแล้ว และจะทำให้เขาทำงานง่ายขึ้น ไม่ต้องระมัดระวังเวรยามที่มีมากขึ้นทุกวัน ชายหนุ่มจึงเอ่ยลาแม่ของเขา แล้วออกไปหากินด้วยฝีมือและฝีเท้าที่แสนเบาของตัวเอง ชายหนุ่มจะหายไปครั้งละเป็นเดือนๆแล้วค่อยกลับมาบ้าน ครั้งหลังสุดที่เขากลับมาบ้าน พร้อมกับสร้อยแหวนเงินทอง ที่เขาไปฉกมาจากร้านขายทอง แม่ของเขาก็บอกว่าอยากให้เขานั้นมีครอบครัวได้แล้ว นางอยากได้ลูกสะใภ้สักคน มาคอยปรนนิบัติพัดวีและคอยช่วยทำงานบ้าน ด้วยความที่เขารักแม่มาก พอแม่บ่นว่าเหนื่อยทำงานบ้านไม่ไหว และอยากได้คนมาช่วยงาน เขาก็ยินดีทำตามคำขอของผู้เป็นแม่ แต่ข้าขอไปทำมาหากินอีกสักหน่อยนะแม่ คราวนี้ข้าจะเข้าเมืองหลวง ไปหาแก้วแหวนเงินทองมาเป็นค่าสินสอด แม่จะได้ไม่ต้องแบ่งสมบัติที่ข้าหามาให้แม่ ไปเป็นค่าสินสอดยังไงล่ะ เมื่อแม่ของเขาได้ฟังแบบนั้น ก็รีบสนับสนุน เพราะนางเองก็ไม่อยากแบ่งเงินทองของนาง ให้กับคนอื่นเช่นกัน เมื่อมารดาตกลง ชายหนุ่มก็เดินทางออกจากบ้าน และมุ่งตรงเข้าไปที่เมืองหลวง เพราะที่นั่นมีร้านค้ามากมาย อีกทั้งเขายังคิด ว่าหากอยากได้ทรัพย์สินมากๆในการทำงานเพียงครั้งเดียว เขาก็ควรจะเข้าไปหยิบฉวยของมีค่า มาจากในวังของพระราชา ชายหนุ่มไปแอบดูลาดเลาที่นอกวังอยู่หลายวัน จนรู้ว่าอีกไม่กี่วัน พระราชาได้วางแผนจะออกเดินทางไปล่าสัตว์ในป่า และจะมีข้าราชบริพารตามไปดูแลจำนวนมาก เขาจึงเฝ้ารออย่างอดทน และคิดว่าวันนั้น เวรยามจะต้องหละหลวม และเขาก็คงจะแอบเข้าวังได้โดยง่าย เมื่อถึงวันที่พระราชาต้องเดินทางเข้าป่า พวกข้าทาสบริวาร ต่างแห่แหนกันตามขบวนของพระราชาไป ชายหนุ่มจึงรอจนขบวนเสด็จเดินทางผ่านพ้น แล้วเขาก็ลอบเข้าไปที่กำแพงเมืองและแอบปีนเข้าไป แต่กลับกลายว่าเขาโดนจับได้เสียก่อน จากทหารเฝ้าเวรยามนั่นเอง หยุดนะ นั่นเจ้าปีนกำแพงเมืองเข้ามาหรือ เจ้าคิดจะมาขโมยทรัพย์สินของพระราชาหรือไง ข้าไม่ได้ขโมยนะ ชายหนุ่มบอก แต่ทหารไม่เชื่อ และต่างเข้ามารุมล้อมจับเขาไปขังไว้ เพื่อรอให้พระราชามาตัดสินโทษ เมื่อพระราชากลับมาที่วัง ก็ได้รับรายงานจากทหาร ว่ามีคนคิดจะเข้ามาขโมยของ พระราชาจึงสั่งให้ทหารนำตัวชายหนุ่มมาเข้าเฝ้า เจ้าหนุ่ม เจ้ารู้หรือไม่ ว่าการที่เข้ามาขโมยของในวังของข้า เป็นเรื่องที่ผิดมาก ข้าสามารถสั่งประหารชีวิตเจ้าได้เลยนะ ถึงแม้เจ้าจะยังไม่ได้ขโมยสิ่งใดไปก็ตาม ไม่นะ ข้าไม่ได้ขโมย ข้าตั้งใจจะมาหยิบของไปจากวังของท่านเท่านั้น ชายหนุ่มพูดตามสิ่งที่แม่เขาสั่งสอนมาตลอดชีวิต เจ้านี่ช่างยอกย้อน ก็การที่เข้ามาหยิบฉวยของของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตนนั่นแหละ เขาเรียกว่าขโมย นี่พ่อแม่เจ้าสั่งสอนมาอย่างไรกัน ถึงไม่ยอมบอกลูก ว่าเรื่องที่เจ้าทำนั้น เป็นเรื่องไม่ดีและผิดกฎหมาย พระราชาเอ่ยสั่งสอนชายหนุ่ม พอได้ยินคำว่าพ่อแม่สั่งสอนมาเช่นไร ชายหนุ่มก็นึกถึงคำพูดของแม่ขึ้นมาทันที เอาล่ะ ก่อนที่ข้าจะสั่งลงโทษเจ้า เจ้าอยากได้สิ่งใดหรือไม่ ข้าอยากเจอแม่ ได้โปรดให้ทหารของท่าน พาแม่มาพบข้าด้วยเถิด พระราชาเลยสั่งให้ทหารไปรับตัวแม่ของเขา และเมื่อแม่ของชายหนุ่มมาถึง ชายหนุ่มก็ขอให้แม่เข้ามาใกล้ๆเมื่อผู้เป็นแม่ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ๆ เขาก็กัดที่หูของแม่เข้าอย่างแรง และใช้มือหยิกถึงริมฝีปากของนาง จนนางร้องโอดโอยออกมา พระราชาจึงรีบสั่งให้ทหาร แยกตัวเขาออกจากแม่ และตะโกนใส่ชายหนุ่มด้วยความโกรธ เจ้านี่ทำอะไรกัน บอกว่าอยากเจอแม่ แต่กลับมาทำร้ายแม่เช่นนี้หรือ เจ้านี่ช่างเป็นลูกที่ไม่รักเดียวเสียเลย ข้าไม่ได้ทำร้ายแม่นะท่าน ข้าเพียงแต่ลงโทษสิ่งเลวร้าย ที่ทำให้ข้ากลายเป็นคนเช่นนี้ต่างหาก พอพระราชาได้ฟังดังนั้น ก็เลยถามเขา ว่าเหตุใดเขาถึงพูดเช่นนั้นออกมา นั่นก็เป็นเพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตมา ตอนที่ข้าไปหยิบฉวยสิ่งของมาจากคนอื่น แม่ของข้าไม่เคยตักเตือนหรือห้ามปรามข้าเลย นางได้แต่เอ่ยชมว่าสิ่งที่ข้าทำนั้น ดีและถูกต้องแล้ว ที่ทำให้แม่มีความสุข มีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่ และมีอาหารการกินที่สมบูรณ์ มีเงินทองเก็บเอาไว้มากมาย ตอนที่ข้ากระซิบบอกนาง ว่าข้าทำอะไรมาบ้าง นางก็ไม่เคยว่ากล่าว ตอนที่ข้าถามนาง ว่าข้าโดนคนเรียกว่าขโมย แล้วขโมยคืออะไร และเป็นเรื่องดีไหม นางก็บอกว่าข้าไม่ใช่ขโมย สิ่งที่ข้าทำไม่ได้เรียกว่าขโมย แต่เป็นการทำให้แม่มีความสุข และเป็นเพียงแค่การหยิบฉวย แบ่งปันมาจากคนอื่นเท่านั้น เมื่อแม่ของชายหนุ่มได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกผิดมาก ที่ตนเองปลูกฝังสิ่งไม่ดีให้กับลูก ทำให้เขาไม่รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี นางจึงร้องไห้ออกมาอย่างหนัก ฝ่ายพระราชาพอได้ยินอย่างนั้น ก็นึกสงสารชายหนุ่ม เพราะรู้แล้วว่าเขาได้รับการอบรมสั่งสอนมาแบบผิดๆเขาจึงลดโทษชายหนุ่ม ให้เหลือเพียงการโบยเท่านั้น และแม่ของเขาก็โดนโบยด้วยเช่นกัน โทษฐานที่สั่งสอนลูกไม่ดี นอกจากนี้ พระราชายังรับชายหนุ่มเข้าเป็นทหารในวัง และได้สั่งให้เขานำทรัพย์สินทั้งหมด ไปคืนให้กับเจ้าของ ชายหนุ่มยินดีทำตามคำตัดสินทุกอย่าง และตั้งใจทำงานสุจริต นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา